สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 4 ในเทศกาลมหาพรตนะครับ บอกแล้วว่ามหาพรต40 วันมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ปัสกาการเสด็จกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า แม้ว่าในเทศกาลมหาพรตนี้เราจะร่วมทุกข์กับพระเยซูเจ้าในการเข้ากรุงเยรูซาเล็มไปรับทนทรมานแบกไม้กางเขน ถูกเฆี่ยนตี ตรึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้3 วันแต่ว่าในวันอาทิตย์ปัสกาพระองค์เสด็จกลับคืนพระชนมชีพ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่1ทุกอาทิตย์ในเทศกาลมหาพรต ก็จะจับเอาเรื่องราวหมุดหมายสำคัญประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นจนกระทั่งถึงพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพแปลว่าพระองค์ทรงไถ่บาปมนุษย์จนสำเร็จประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นนำพามนุษย์ทั้งมวลรอดพ้นกลับมาเป็นลูกของพระเป็นเจ้า ใน เทศกาลมหาพรตอาทิตย์ที่1นะครับเขาก็เลย เล่าถึงเรื่องชาวอารัมเร่ร่อน ชาวอิสราเอลนำของมาถวายสมณะรับกระจาดจากมือของผู้ถวายแล้วผู้ถวายอย่าเพิ่งปล่อยมือจะต้องพูดว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเป็นชาวอารัมเร่ร่อน พอสัปดาห์ที่2ชาวอารัมเร่ร่อนคนนั้นก็หมายถึง อับราฮัม อับราฮัม กังวลใจพระเป็นเจ้าบอกว่าจะมีลูกมากเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเล พระเป็นเจ้ารักเขาให้เขามีเครื่องหมายก็คือทรงทำพันธสัญญากับเขานะครับมี หม้อไฟ ที่มีควันพวยพุ่งและคบเพลิงลอยระหว่างสัตว์ที่ผ่าซีกในสัปดาห์ที่2นะครับยังไม่เป็นศาสนาอะไรแต่นั่นก็เป็นการที่พระเป็นเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมา กระทำพันธสัญญากับอับราฮัมนะครับ สัปดาห์ที่3ก็มาถึงเรื่องราวสำคัญคือพอเขาเป็นชาติแล้วคราวนี้เขา เป็น ทาสอยู่ในอียิปต์พระเป็นเจ้าทรงใช้โมเสสให้พาเขาออกจากดินแดน อียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่3เราจึงเล่าเรื่องโมเสสพบพระเป็นเจ้าที่พุ่มไม้ลุกเป็นไฟแต่ไม่ไหม้นะครับแล้วก็ใช้ให้โมเสสไปปลดปล่อยชาวอิสราเอล มาถึงวันอาทิตย์นี้สัปดาห์ที่4นะครับบุตรหมายสำคัญเขาเล่าเรื่องอะไรครับเขาเล่าเรื่องชาวอิสราเอลได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นแล้วนะครับ พ่อมองแบบไหนจึงมองเห็นเขาก่อนแต่ไกลคนที่จะมองแบบนี้ได้จะต้องออกมานั่ง คอยหน้าบ้านทุกวันอันนี้ก็เป็นหัวเรื่องที่พ่อตั้งในวันนี้ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับบทพระวรสารแต่ขณะนี้พ่อกำลังพูดถึงบทอ่านที่1นะครับว่า เขากำลังเล่าว่าชาวอิสราเอลได้เข้าไปในแผ่นดินพระสัญญาแล้ว หมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นในอาทิตย์ที่4เทศกาลมหาพรตคือเรื่องราวที่ชาวอิสราเอลได้เข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา วันปัสกาแรกในดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับ และหนังสือโยชูวาวันนี้เราอ่านหนังสือโยชูวาก็เล่าว่าวันปัสกาครั้งแรกหลังจากที่เขาได้เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญามีเรื่องนี้ครับ วันถัดมาจากวันปัสกาเขาได้กินผลผลิตของแผ่นดิน ขนมปังไร้เชื้อและรวงข้าวย่างในวันเดียวกัน มานาได้หยุดในวันถัดมาจากที่เขาได้กินผลผลิตจากแผ่นดิน ไม่มีมานาอีกเลยสำหรับชาวอิสราเอลตั้งแต่ปีนั้นเขาได้กินผลิตผลของแผ่นดินคานาอัน บัดนี้ประชากรของพระเป็นเจ้าที่พระเป็นเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่าจะมีลูกมากเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเลก็ไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์โอเสสช่วยออกมาบัดนี้ได้เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาได้กินผลิตผลที่เขาปลูก เขาเป็นชาติมีแผ่นดินและคำสัญญาที่พระเป็นเจ้าให้กับ อับราฮัมก็ เป็นจริงแล้วนะครับบัดนี้เป็นชาติมีแผ่นดินแล้วเขาก็กำลังจะเจริญเติบโตขึ้นเป็นชาติที่แข็งแรง หนังสือโยชูวาที่อ่านกันในวันนี้เป็นการประกาศว่าชาวอิสราเอลได้เข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาเรียบร้อยแล้ว มีผลผลิตจากพื้นแผ่นดินในชาติของตน พระเจ้าทรงกระทำตามพระสัญญาพวกเขามีแผ่นดินและแผ่นดินบังเกิดผลให้รับประทาน แต่วันอาทิตย์ที่แล้วพระวรสารจบลงด้วยเรื่องอุปมาที่พระเจ้าทรงมีความอดทนต่อชีวิตที่ไม่บังเกิดผลดี เธอเข้าไปในแผ่นดินที่พระทรงสัญญาให้เป็นแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งและน้ำนมมีผลิตผลให้เธอได้กินพวกเขาหลังจากเข้าไปแล้วปัสกาครั้งแรกเขาได้กินรวงข้าวย่างแล้วเขาก็ได้กินผลิตผลที่พวกเขาปลูก แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับบทพระวรสารจบลงถึงที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าว่า เจ้าของสวนไปที่ต้นมะเดื่อแล้วก็ไม่พบ ออกผลเลย แล้วก็ตั้งใจจะโค่นทิ้งแต่คนงานบอกว่าอย่าเพิ่งเลยครับปีนี้ผมจะใส่ปุ๋ยพรวนดิน รออีกปีนะครับเจ้าของสวนบอกฉันมาหา3 ปีแล้วนะไม่เคยได้กินผลเลยต้นไม้ต้นนี้ไม่มีผลดีเลยแต่คนสวนขอร้องอย่าเพิ่ง ตัดทิ้งจะใส่ปุ๋ยพรวนดินถ้าปีหน้าไม่มีนายก็ตัดมันทิ้งเถอะครับ เพราะฉะนั้น อาทิตย์ที่แล้วพระวรสารจบลงด้วยเรื่องอุปมาที่พระเจ้าทรงมีความอดทนชีวิตที่ไม่บังเกิดผลดีเปรียบเหมือนต้นมะเดื่อที่เจ้าของสวนมาหาผลจากต้น3 ปีแล้วแต่ไม่มีเลย ที่สุดก็ยังให้เวลาเพื่อรอดูอีกว่าจะมีผลหรือไม่เพราะเป็นเจ้าทรงมีเมตตาต่อชีวิตของเรา เราไม่มีผลให้พระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงมีให้แก่ชีวิตเราบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เมื่อชาวอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินพระสัญญาพระเป็นเจ้าทรงให้ผลผลิตจากแผ่นดินให้เขากินแต่ชีวิตของเราบางทีเราไม่มีผลดี ตอบสนองพระเจ้าเลย แต่พระเจ้าก็ยังทรงรอ มีเมตตาให้เรามีโอกาสปรับเปลี่ยนชีวิตเพื่อจะเกิดผล การที่พระเป็นเจ้าทรงรอเรา เราปรับเปลี่ยนชีวิตเพื่อจะเกิดผลเนี่ยก็เลยนำเรามาสู่บทพระวรสารของนักบุญลูกานะครับในวันนี้เล่าเรื่องบิดาผู้ใจดีแต่ก่อนเรียกว่าเรื่องลูกล้างผลาญแต่ปัจจุบันนี้เราใช้ชื่อที่เหมาะสมกว่าคือบิดาผู้ใจดีเพราะตัวเอกของเรื่องคือ พ่อที่ให้อภัยลูก จึงเล่าเรื่องบิดาผู้ใจดีเพื่อจะสะท้อนพระเมตตาของพระเจ้าที่ไม่รังเกียจคนบาปรอคอยให้เวลาเพื่อเขาจะหันหนีจากบาปกลับมาหาพระเจ้าเพื่อให้ชีวิตบังเกิดผล เราจะพิจารณาลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรู้ว่าลูกล้างผลาญ กลับมาแล้วพ่อต้อนรับมีสิ่งใดแฝงอยู่ในนั้นเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
นิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าเรื่องบิดาผู้ใจดี หรือลูกล้างผลาญ สาเหตุที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องนี้ก็เพราะชาวฟาริสีและธรรมาจารย์ซึ่งเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วคนดีในทัศนคติของพวกฟาริสีเนี่ยเขาคิดว่าคนดีก็ไม่คบคนชั่ว เห็นคนเก็บภาษีซึ่งสังคมถือว่าเป็นคนบาปเข้ามาใกล้พระเยซูเจ้าเพราะอยากฟังพระเยซูเจ้าทรงเทศสอน ก็ตำหนิพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ไปต้อนรับคนบาปนี่คือสาเหตุที่พระเยซูเจ้าทรง เล่าอุปมาเรื่องบิดาผู้ใจดีสอนคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีคนดีแท้จริงควรจะมีทัศนคติแบบนี้ ให้เราพิจารณาความตกต่ำจนถึงที่สุดในชีวิตของลูกคนเล็ก ลูกล้างผลาญลูกคนเล็กขอสมบัติพ่อแล้วก็ไปผลาญเที่ยวกับผู้หญิงเสเพลแล้วก็ผลาญเงินจนหมดแล้วเกิดข้าวยากหมากแพงไม่มีอะไรจะกินเราต้องไปรับจ้างเป็นคนเลี้ยงหมู เขาอยากกินฝักถั่วที่หมูกินเพื่อระงับความหิวแต่ไม่มีใครให้ บัดนี้เขาเป็นแค่คนงานที่ไม่มีแม้สิทธิที่จะได้กินข้าวของหมูเขาเป็นเหมือนทาสทาสไม่มีตัวตนในสังคม ชีวิตตกต่ำลงจนกระทั่งเราไม่เหลือตัวตนของตัวเราเองเพราะว่าทาสไม่มีตัวตนในสังคมของคนโบราณทาสไม่สามารถจะมีชื่อด้วยซ้ำไปเขาไม่ตั้งชื่อให้ด้วยซ้ำไปไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยนึกถึงอาดัมและเอวาที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างเขาให้เป็นลูกแต่เขาไม่เอา เขาจะเท่าเสมอพระเจ้า เมื่อเขากินผลไม้เขาเอื้อมมือไปหยิบผลไม้มากินด้วยความคิดว่าถ้า ฉันใหญ่เท่าพระเจ้าได้ฉันก็จะทำแล้วจึงกินผลไม้ เมื่อกินแล้วก็ก้มลงมองดูตัวเอง และพบว่าตัวเองเปลือยเปล่าพระคัมภีร์ต้องการจะบอกว่า คำนี้พอเธอกินผลไม้เธอคิดอยากจะใหญ่เท่าพระเป็นเจ้าแล้วเธอพบว่าเธอไม่มีอะไรเลยเปลือยเปล่า ไม่มีค่าไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นเพราะสิ่งที่เคยเป็นลูกสูญหายไปหมดแล้ว คำพูดที่เขาคิด เตรียมนำกลับไปพูดเมื่อพบหน้าพ่อเพราะฉะนั้นลูกล้างผลาญจึงคิดได้ว่าเขาต้องกลับไปหาพ่อเขา คนใช้บ้านเขายังมีของกินดีกว่านี้อีกแต่เวลาเขากลับไปคราวนี้เขาสำนึกได้เขาบอกเขากลับไปเขาจะพูดแบบนี้พ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกโปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด ก็เป็นคำที่เพราะนะครับชีวิตเราต้องตกต่ำจนกระทั่งเราไม่เหลืออะไรจะกินข้าวหมูก็ไม่ให้กินและจะกลับไปหาพ่อ ยังคิดได้ว่าจะพูดแบบนี้พ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกโปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด ขณะที่เขายังอยู่ไกลพ่อมองเห็นเขารู้สึกสงสารจึงวิ่งไปสวมกอดและจูบเขา พ่อแบบไหน จะเห็นเขาก่อนแต่ไกล คนจะมองแบบนี้ได้ก็ต้องออกมานั่งคอยหน้าบ้านทุกวันถึงจะเห็นลูกแต่ไกล ลูกจะมาตอนไหนกี่โมงใครจะไปรู้แต่เขาเห็นลูกก่อนแสดงว่าเขาต้องมาคอยลูกทุกวัน พ่อไม่สนใจคำพูดที่เขาท่องเตรียมมาสารภาพผิดกับพ่อ และบอกพ่อว่าคิดว่าผมเป็นคนงานเท่านั้นพ่อไม่สนใจคำพูดนี้เลยพ่อหันไปสั่งคนใช้ว่าเร็วเข้าจงไปนำเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา นำแหวนมาสวมนิ้วนำรองเท้ามาใส่ให้จงนำวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่าแล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิดเพราะลูกของเราผู้นี้ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีกแล้วการฉลองก็เริ่มขึ้น บิดาไม่ได้สนใจคำแก้ตัวไม่คิดอะไรไปเอาเสื้อสวยที่สุดมา ไปเอาแหวนมาการสวมแหวนแปลว่าเป็นทายาทไปเอารองเท้ามาเพราะทาสใส่รองเท้าไม่ได้นี่เป็นลูก พี่คนโตกลับมาเห็นงานเลี้ยงไม่ยอมเข้าบ้าน เหตุผลที่เขาให้แก่พ่อดูเหมือนจะดีแต่เขาต้องการแค่ลูกแพะตัวเดียวก็บอกพ่อว่าผมซื่อสัตย์ต่อพ่อ พ่อไม่เคยให้ผมแม้แต่ลูกแพะตัวเดียวแต่นี่ลูกคนเล็กของพ่อผลาญเงินทั้งหมดกลับมาพ่อ จัดงานเลี้ยงต้อนรับ ตกลงพี่คนโตอยากได้ลูกแพะตัวเดียว จนพ่อเขากล่าวในทำนองว่าก็แล้วทำไมลูกไม่เอาไปล่ะทุกอย่างที่พ่อมีก็เป็นของลูกบางทีอาจจะสะท้อนชีวิตของฟาริสีและธรรมาจารย์ว่า ท่านถือพระบัญญัติเคร่งครัดแล้วต้องมาอึดอัดใจเพราะคนอื่นไม่ถือเคร่งครัดแบบท่านทำไมล่ะ การถือธรรมบัญญัติไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เราอึดอัดใจเมื่อเห็นคนอื่นไม่ถือ แต่มีจุดประสงค์เพื่อให้เราถือแล้วเราจะได้มีเมตตาต่อคนที่ยังไม่ถือ เพื่อเข้าใจรักและช่วยเหลือพวกเขา คำพูดของลูกคนโตที่บอกว่าผมซื่อสัตย์ต่อพ่อ มาตั้งนาน ลูกแพะตัวเดียว พ่อก็ไม่ได้ให้ผมกิน ฉลองกับเพื่อน พ่อก็บอกก็ทุกอย่างที่พ่อมีก็เป็นของลูกทำไมลูกไม่เอาไปล่ะ เพราะฉะนั้นบิดาอยากจะบอกกับพี่คนโตว่าถ้าลูกอยู่ใกล้ชิดพ่อไม่ขัดคำสั่งพ่อ ทำไมลูกไม่ยกใจลูกขึ้นมาให้ใกล้ชิดจิตใจของพ่อเล่า ยกมาตรฐานใจของลูกให้สูงขึ้นมามีเมตตาในระดับใกล้เคียงกับที่พ่อมี ลูกเอ๋ยลูกอยู่กับพ่อเสมอมาทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูกแต่จำเป็นต้องเลี้ยงฉลองและชื่นชมยินดีเพราะน้องชายคนนี้ของลูกตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีกหายไปแล้ว ได้พบกันอีก น่าสนใจมากนะครับนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้านี้เสียดแทงหัวใจ นี่คงเป็นนิทานเปรียบเทียบที่ต้องนับว่าเป็นวรรณกรรมเอกของโลกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ลองคิดดูหากเล่าสดๆไม่มีการเขียนเตรียมไว้อ่านเลยผู้เล่าจะต้องเล่าออกมาจากห้วงลึกในจิตใจที่เขาเข้าใจคนบาปที่ตกต่ำลงจนถึงที่สุดในชีวิตสักเพียงใด พระเจ้าของเราเป็นผู้เข้าใจชีวิตของเราแบบนั้น มีคนไปถามเรื่องศาสนากับนักร้องเพลงร็อกชาวไอริชวง U2 นะครับดังมากเลยครับวง U2 โบโน่ซึ่งเป็นนักร้องนำตอบนักข่าวว่าผมกับพระเยซูเราไม่มีเรื่องบาดหมางใจอะไรกัน ผมเชื่อถึงพระองค์และผมรู้ว่าพระองค์ทรงเข้าใจชีวิตผม เป็นคนอื่นที่ชอบคิดเรื่องราวต่างๆกันไปเอง หลังจากที่พวกเขากลายเป็นตำนานไปแล้วโบโน่เดินทางไปเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาฟรังซิสด้วยความเคารพและชื่นชมยินดีพระสันตะปาปาทรงยินดีต้อนรับเขา บางทีคนอื่นก็มองเขาพูดถึงเขาต่างๆนานาเขาบอกผมกับพระเยซูเนี่ยเราไม่มีเรื่องบาดหมางใจอะไรกัน เป็นคนอื่นพูดไปคิดไป ฟาริสีซึ่งอาจจะมองดูคน มองดูพระเยซูเจ้าต้อนรับคนบาปแล้วก็ไปพูดว่าดูซิพระเยซูเจ้าไปกินข้าวร่วมกับคนบาป โบโน่ก็บอกกับนักข่าวบอกผมกับพระเยซูเราไม่มีเรื่องบาดหมางใจอะไรกัน เขาไม่ได้มีอะไรเขารักพระเยซูเจ้าแล้วพระเยซูเจ้า ไม่ได้เป็นแบบฟาริสี พระเยซูเจ้าทรงรอทุกคนกลับมาหาพระองค์ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราได้ฟังนิทานเปรียบเทียบเรื่องลูกล้างผลาญแล้วเนี่ยพ่อก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับพี่น้องที่เราจะได้พิจารณาแล้วก็ยกใจเราขึ้นเราอย่าเป็นเหมือนพี่คนโตนะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
เราได้ซาบซึ้งใจกับอุปมาเรื่องบิดาผู้ใจดีหรือว่าลูกล้างผลาญมากเลยนะครับพระเยซูเจ้าทรงเป็น อัจฉริยะ ถ้าหากพระองค์ทรงเล่าเรื่องนี้สดๆเป็นวรรณกรรมที่ต้องถือว่าเป็นวรรณกรรมเอกของโลกเลยทีเดียว ในปีคศ 2016 นะครับพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงให้มีพระสงฆ์ธรรมทูตเมตตาธรรม เพราะว่าในปีนั้นเป็นปีเมตตาธรรมพระองค์ก็เลยตั้งให้มีพระสงฆ์ธรรมทูตเมตตาธรรมจากทั่วโลก ไปรับตำแหน่ง รับแต่งตั้งทำหน้าที่ที่จะกลับไปยังสังฆมณฑลของตนแล้วทำงานอภิบาลแสดงเมตตาของพระเจ้าผ่านทางงานอภิบาล และชีวิตพระสงฆ์อย่างเข้มข้นจนสัตบุรุษสามารถสัมผัสพระเมตตาของพระเจ้าจากชีวิตคุณพ่อได้ พระสันตะปาปาฟรังซิสก็ตั้งให้มีพระสงฆ์ธรรมทูตเมตตาธรรม ขอให้พระสังฆราชทุกสังฆมณฑลได้ส่งคุณพ่อ
Che con un concreto aiuto
มา
alle tante persone
กี่องค์ก็ได้นะครับและพระองค์ก็มอบหมายหน้าที่ให้ไปกระทำปฏิบัติหน้าที่ความเมตตาของพระเจ้าให้ปรากฏในชีวิต
che si
ทั้งกิจการคำเทศการโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์
Prima di tutto desidero,
พระองค์ตรัสกับพระสงฆ์เหล่านั้นว่า
ricordando, nos ricordiamoci sempre
ในที่แก้บาปเป็นที่ที่สัตบุรุษจะพบกับพระเมตตาของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน
che è Cristo che accoglie, è Cristo che ascolta,
เป็น รูปธรรมอย่างที่สุด ขอคุณพ่อได้พูดกับผู้มารับศีลอภัยบาปอย่างดี
è Cristo che perdona.
มีเมตตาที่สุด
È
พอคศ 2018 เมื่อกี้ 2016 นะครับ 2 ปีพระองค์ก็ทรงเรียกพระสงฆ์เหล่านี้กลับไปกรุงโรมเพื่อเข้าเงียบ และยืนยันจะทำหน้าที่นี้ต่อไปแล้วก็มีตัวแทนบางคนมาแบ่งปันว่าเขาได้กลับไปแล้วปฏิบัติหน้าที่ เป็นสื่อกลางทำให้พระเมตตาของพระเป็นเจ้าปรากฏ
L'esperienza del Giubileo della Misericordia.
ในชีวิตพระสงฆ์ในที่ฟังแก้บาปอย่างไรบ้างนะครับ
Come ben sapete, al termine del Giubileo straordinario,
พอปี 2018 พระองค์ทรงเรียกพระสงฆ์เหล่านี้กลับไปกรุงโรมเพื่อเข้าเงียบและยืนยันจะทำหน้าที่นี้ต่อไป
monastero si sarebbe potuto concludere.
ในปีนั้นพระองค์ทรงมอบของที่ระลึกแก่คุณพ่อพระสงฆ์ธรรมทูตเมตตาธรรมเป็นแผ่นทองเหลือง
Eppure, riflettendo sul grande servizio Dio
จำลองช่องหนึ่งบนบานประตูปีศักดิ์สิทธิ์
precede con noi confessare.
ประตูปีศักดิ์สิทธิ์นี้จะมี บานประตูเนี่ยจะมีรูปนะครับเป็นช่อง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 เป็นเหตุการณ์จากพระคัมภีร์แสดงพระเมตตาของพระเป็นเจ้าและหนึ่งในช่องเหล่านี้เป็นรูปเรื่อง บิดาผู้ใจดีแล้วพระสันตะปาปาก็ทรงมอบของที่ระลึกให้พระสงฆ์ธรรมทูตเมตตาธรรมเป็นแผ่นทองเหลืองที่จำลองมาจากช่องหนึ่งของบานประตูเนี่ยเป็นเรื่อง บิดาผู้ใจดีนี้นะครับขนาด 4x6 นิ้วเป็นช่องที่ศิลปินทำรูปลูกล้างผลาญกลับไปหาพ่อของเขาและพูดประโยคที่ว่า พ่อครับลูกทำผิดต่อสวรรค์และต่อคุณพ่อเป็นของที่ระลึกที่มีคุณค่าต่อจิตใจและเตือนใจคุณพ่อให้ต้องรู้จักต้อนรับลูกๆของพระเจ้าทุกคนอย่างมากนะครับ ในช่องประตูบานเนี่ยเขาเขียนเป็นภาษาละตินว่า Pater peccavi in caelum et coram te นะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าพ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ในบทอ่านที่2วันนี้นะครับจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2หากพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเตือนพระสงฆ์ให้ต้อนรับลูกๆของพระเจ้าในที่แก้บาปอย่างดี นักบุญเปาโลเตือนชาวโครินธ์ว่า พระเจ้าทรงทำให้เราคืนดีกับพระองค์เดชะพระคริสตเจ้าและทรงมอบภารกิจคืนดีนี้ให้เรา พระเจ้ามิได้ทรงเอาผิดกับมนุษย์แต่ทรงมอบให้เราประกาศสารแห่งการคืนดี ประโยคต่อไปนี้เราสามารถใช้เป็นคำเชื้อเชิญในเทศกาลมหาพรตเพื่อเราจะได้กลับไปหาพระเจ้าพ่อของเราเหมือนลูกล้างผลาญ ได้กลับไปหาพ่อของเขา ในบุญเปาโลเขียนประโยคนี้ครับ ดังนั้นเราจึงเป็นทูตแทนพระคริสตเจ้าประหนึ่งว่าพระเจ้าทรงใช้เราให้เชิญชวนท่านทั้งหลายจงยอมคืนดีกับพระเจ้าเถิดเพราะเห็นแก่เรา พระเจ้าจึงทรงทำให้พระองค์ผู้ไม่รู้จักบาปเป็นผู้รับบาป เพื่อว่าในพระองค์เราจะได้กลายเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า จงเข้าไปในที่แก้บาปกันนะครับพระเจ้าทรงรอจะประทานพระเมตตาของพระองค์แก่เราอยู่ที่นั่น พ่อของเขามานั่งรอลูกทุกวันมิใช่หรือ ผมไม่คอยสัตบุรุษเข้าแถวรอแล้วค่อยมาฟังแก้บาป ผมนั่งอยู่พร้อมรอสัตบุรุษก่อนพิธีมิสซา การนั่งรอในที่แก้บาปเป็นการประกาศพระเมตตาของพระเป็นเจ้าประการหนึ่ง การมาช้าปล่อยให้แถวคนรอฟังแก้บาปยาวเหมือนรอลูกค้ามาออกันหน้าร้านแล้วค่อยมาฟังแก้บาปรวดเดียวจบ อาจทำให้ชีวิตพระสงฆ์กลายเป็นพ่อค้าไปจริงๆบิดาผู้ใจดีมองเห็นลูกล้างผลาญแต่ไกลวิ่งออกไปกอดลูกก่อนที่ลูกจะเอ่ยปากสารภาพผิด พ่อของเขามานั่งรอลูกทุกวันไม่ใช่หรือ จึงสามารถเห็นลูกก่อนแต่ไกลได้ วิถีชีวิตของพระสงฆ์บางองค์พบความสุขในขณะนั่งอยู่ในที่ฟังแก้บาป แต่บางองค์ใช้เวลาในชีวิตนานทีเดียวกว่าจะเข้าใจว่าการตั้งใจพูดกับผู้มาสารภาพบาปอย่างดี เป็นเวลาที่คุณพ่อกำลังกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าประทานฤทธิ์มาให้คุณพ่อ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าเข้ามาแล้วจะพบอะไร สัตบุรุษอาจคาดหวังแค่การยกบาปให้เขา ตามสูตรที่ท่องกันมา วันนั้นเองที่เขาน้ำตาไหลเขาไม่คิดว่าจะได้พบพระสงฆ์ที่ใส่ใจพูดกับเขาอย่างเมตตา เหมือนได้พบพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเยซูเจ้าสัมผัสแตะต้องดวงใจที่บอบช้ำ รักษาเขาให้หาย เขาเดินออกไป ใช้หลังมือบาดหยดน้ำใสๆอย่างไม่อายสายตา แต่เป็นพลังแก่ผู้ยืนอยู่ในแถวรอเข้ามาสารภาพบาปคนต่อไป ไปพบพระเมตตาของพระพุทธเจ้าในที่แก้บาปผ่านคุณพ่อกันนะครับ สวัสดีครับ